สวัสดีครับครับก็เรียนอาจารย์ประจำวิชานะครับ
สวัสดีค่ะ
แล้วก็สวัสดีเพื่อนๆที่น่ารักทุกคนครับ ครับสำหรับพวกเราวันนี้ก็จะทำคลิปเกี่ยวกับอ่าอาหารของภาคอีสานครับ
เมนูวันนี้เมนูอะไรครับ
อึบไก่ค่ะ
ก้อยหอยครับ
ส้มตำค่ะ
บัวลอยครับ
แล้วก็ไปดูกันเลยนะคะ
สมสีส้ม
ไปค่ะ แล้วก็ไปเลือกซื้อวัตถุดิบกันนะคะ มาดูกันค่ะว่าวันนี้พวกเราจะทำอะไรกันบ้าง เราก็เลือกซื้อวัตถุดิบกันเป็นที่เรียบร้อยนะคะ เมนูของเราวันนี้ก็คือ อึบไก่ แล้วก็ก้อยหอย สุดท้ายก็คือส้มตำค่ะ ส่วนของหวานของเรานะคะก็คือบัวลอยค่ะ เรามาเริ่มเมนูแรกกันเลยนะคะ ก็คืออึบไก่หรือว่าไก่ใต้น้ำนั่นเองค่ะ เราก็ใส่พริกลงไปนะคะ แล้วก็ตามด้วยรากผักชี ตะไคร้ค่ะ เติมใบมะกรูดนะคะ เพิ่มความหอมค่ะ แล้วก็ความหอมของเราอีกหนึ่งอย่างก็คือพริกไทยนะคะ ถั่วตัดนะคะ จะเพิ่มความหวานค่ะ ใส่ลงไปเลย ตามด้วยถั่วลิสงนะคะ ตัวนี้จะเพิ่มความมันค่ะ ให้กับไก่นะคะ แล้วก็โขลกๆให้ละเอียดนะคะ เราก็คลุกเคล้าให้เข้ากันนะคะ ปรุงรสตามที่เราชอบเลยนะทุกคน หลักๆที่กลุ่มเราปรุงนะคะ ก็จะมีซอสหอย ตามด้วยน้ำปลานะคะ เพิ่มความนัวนิดนึง ตามด้วยผงอร่อยค่ะ ใส่หน่อยแซ่บหน่อยใส่หลายแซ่บหลาย <laughs> เราก็มาถึงขั้นตอนอบไก่กันแล้วนะคะ เราก็จะอบไก่อยู่ที่ประมาณ สิบห้า นาทีถึง ยี่สิบ นาทีนะคะ เพื่อให้เครื่องของเราเข้ากับเนื้อไก่ได้ดีค่ะ เราก็จะเพิ่มความหอมของเราโดยการใส่ผักชีแล้วก็ใบมะกรูดเพิ่มเติมนะคะ เราก็มาดูเมนูที่สองของเรานะคะ ก็คือก้อยหอยนั่นเอง แล้วก็จะมาหั่นหอยของเรานะคะ ให้เป็นชิ้นเล็กๆพอดีคำ เพิ่มความหอมด้วยผักชีนะคะ ผักชีใบเลื่อยนั่นเอง แล้วก็นำหอยเชอรี่นะคะ มาลวกน้ำร้อนนะคะ แทนมาถึงการปรุงรสของเราแล้วค่ะ เราก็ปรุงรสด้วยข้าวคั่วก่อนนะคะลำดับแรก ตามด้วยพริกป่นค่ะ ตามด้วยมะนาวจ้า เพิ่มความนัวด้วยน้ำปลานะคะ แล้วก็คลุกเคล้าให้เข้ากัน เติมผงนัวหรือว่าปรุงตามที่เราชอบนั่นเองนะคะทุกคน มาถึงเมนูที่สามของเรานะคะ ก็คือส้มตำค่ะ เมนูของหวานของพวกเราวันนี้ก็คือบัวลอยค่ะ มาดูวัตถุดิบของเราค่ะ ก็จะมีน้ำตาลกะทิกล่อง แล้วก็แป้งข้าวเจ้า ส่วนสีนะคะเราก็เลือกตามที่เราชอบเลยนะคะ ว่าชอบสีไหน มาถึงขั้นตอนการเทน้ำกะทิลงก่อนนะคะ ตามด้วยน้ำตาลแดงนะคะ เอาตามที่เราชอบหวานหรือว่าไม่หวานตามที่กลุ่มของเราชอบเลยค่ะ เราก็นำแป้งที่เราคั้นไว้หรือว่าทำเป็นลูกกลมๆไว้นะคะ มาต้ม ลำดับต่อไปก็จะมาน็อกน้ำแข็งค่ะ ก็เป็นอันว่าเสร็จสิ้นไปหมดทุกเมนูแล้วนะคะ เราก็พร้อมเสิร์ฟกันเลย จะบอกว่าหิวมาก อร่อยไหมคะทุกคน ยังไม่ได้กิน
ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ เราก็ขอขอบคุณ
บ้านดอนงูเหลือมนะครับอำเภอราศีสไลด์นะครับ ที่ให้เรามาถ่ายทำวันนี้นะครับ พวกเราก็ขอขอบคุณเพียงเท่านี้ครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอขอบคุณเพียงเท่านี้